หลังจาก อี พี ที่หนึ่งถึงหกนะครับ เราเรียนเรื่องพยัญชนะและก็สระเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะมาผสมพยัญชนะกับสระกันนะครับ ในกลุ่มแรกกลุ่มที่หนึ่งนะครับ จะนำหน้าด้วยสระ R O และก็ E นะครับ ในที่นี้นะครับ Content นะครับ กลุ่มแรกก็จะเป็น R O E นะครับ ใน อี พี เจ็ด นี้ กลุ่มที่หนึ่งนำหน้าด้วยสระเสียง R O E เรามาทบทวนสระอีกนิดนึงนะครับ R O E ส่วนตัวนี้ออก E แต่มาเจอกับพยัญชนะออกเสียงอือก็ออกเสียงอือเลยนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายในสไลด์ต่อไป E I A R O N N Ang N อง หลังจากเราทบทวนไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ จะมีเมื่อเขาอยู่คนเดียวแล้วออกเสียงอย่างเช่น เออ สอง ห่อลิ้นพูด เออ นะครับ เออ ข้อสังเกตนะครับเมื่อกี้นะครับเมื่อตัว e นะครับกรณีสระ e อยู่ในกลุ่มที่หนึ่งซึ่งใช้กับเสียงพยัญชนะจือชือซือจือชือชือรือให้ออกเสียงเป็นสระอือนะครับไม่มีการสะกดไม่มีการสะกดจืออือจือไม่นะครับเราจะออกเสียงเลยจือชือซืออย่าลืมลิ้นแตะเพดานปากนะครับตัวนี้จือชือซือรือฝึกบ่อยๆจือซือซือสามตัวนี้ไม่ต้องแตะเพดานปากนะครับส่วนสี่ตัวนี้แตะเพดานปากไม่ต้องไปผสมกับสระอือนะครับออกเสียงตัวเขาเลยจือชือซือรือเราจะเอาสระกลุ่มที่หนึ่งนะครับที่นำด้วยนำหน้าด้วย R O E นะครับมาผสมกับพยัญชนะ อันไหนที่เป็นช่องว่างนะครับ ก็คือไม่มีเสียงนั้นในภาษาจีนนะครับ เดี๋ยวเราอ่านพร้อมกันกับเหล่าชื่อได้เลยนะครับ ปัวอาปา ปัวโอโป ปัวไอไป ปัวเอเป ปัวเอาเปา ปัวอันปัน ปัวเอ็นเป็น ปัวอังปัง ปัวเอิงเปิง อันนี้จะออกเป็นอางหรืออังก็ได้นะครับ เสียงคล้ายๆกันใกล้เคียงกันนะครับ เวลาออกเสียงก็ใส่สำเนียงภาษาจีนเข้าไป ต่อไป อันนี้เขาเขียนโปโพโมโฟ ที่จริงเป็นปัวฟัวโมฟัวก็ได้นะครับ แต่เราออกเสียง ปูปัวพัวโมฟัวนะครับ อันนี้ พัวอาพา พัวอาพา พัวโอโพ อย่าสับสนนะครับ เราเรียนมาปัวพัวมัวฟัว ก็อ่านปัวพัวโมฟัวได้ บางสถานที่เขาออกเสียงโปโพโมโฟก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร เราก็ออกเสียง พัว พัวอาพา พัวโอโพ พัวไอพาย พัวเอเพ พัวเอาเผา พัวโอโพ พัวอามพาน พัวเอ็มเพน พัวอังพัง พัวเอิงเพิง ต่อไปตัวพยัญชนะมัวหรือโมนะครับ เราออกเสียงมัวนะครับ เราเรียนมัวมาเนาะ ต่อไปมัวอามา มัวโอโม มัวเอเม อ่านพร้อมกันกับเราเชื่อเลยนะครับ มัวไอไม มัวเอเม มัวเอาเมา มัวโอโม มัวอันแมน มัวเอ็นเมน มัวอังมัง มัวเอ็งเมง ต่อไปฟัว ฟัวอาฟา ฟัวโอโฟ ฟัวเอเฟ ฟัวโอโฟ ฟัวอันฟาน ฟัวเอ็นเฟน ฟัวอังฟัง ฟัวเอ็งเฟิง เรามีไฟล์ พี ดี เอฟ อยู่ใต้คลิปนะครับ ให้นักเรียนสามารถปริ้นแล้วก็มาฝึกอ่านให้จำให้ได้ แล้วก็ฝึกสะกดผันเสียงนะครับ ในการผสมพยัญชนะกับสระนะครับ เราจะได้จำได้แม่นแล้วก็จะได้ผันเสียงได้ถูกต้องนะครับ ต่อไปเรามาผสมพยัญชนะตัวต่อไปนะครับ เตออาตา เตอเอเตอ อย่าลืมนะครับ อันที่เป็นช่องว่างคือไม่มีเสียงนั้นในพยัญชนะในการผสมสระแล้วก็พยัญชนะตัวนั้นนะครับ เตอไอไต เตอเอเต เตอเอาเตา เตอโอโต เตออานตัน เตอเอ็นเตน เตออังตัง เตอเอิงตึง เตอองตง ต่อไปตัวเธอ เธออาทา เธอเอเธอ เธอไอไท เธอเอาเทา เธอโอโท เธออันทัน เธออังทาง เธอเอิงเทิง เธอองทง ต่อไปสระพยัญชนะเน เนอานา เนเอเน เนไอไน เนเอเน เนเอาเนา เนโอโน เนอันนัน เนเอ็นเนน เนอังนาง เนเอิงเนง เนองนง ต่อไปพยัญชนะเล เลอาลา เลเอเล เลไอไล เลเอเล เลเอาลา เลโอโล เลอานลัน เลอังลัง เลเอิงเริง เลองรง ถ้าใครไม่ทันก็คลิกซ้ำอีกรอบนะครับ ฝึกอ่านอีกรอบ ถ้าใครอ่านได้แล้วก็ปริ้นนะครับ ไฟล์ พี ดี เอฟ ขึ้นมาฝึกอ่านอีกรอบหนึ่งให้จำให้ได้นะครับ ต่อมานะครับ พยัญชนะเก เกอากา เกเอเก เกไอไก เกเอเก เกเอาเกา เกโอโก เกอานการ เกเอ็นเกน เกอังกัง เกเอิงเกิง เกองกง ต่อไปพยัญชนะเค เคอาคา เคเอเค เคไอไค เคเอเค เคเอาเคา เคโอโค เคอานคาน เคเอ็นเคน เคอังคัง เคเอิงเคิง เคองคง ต่อไปเป็นพยัญชนะ เฮ เฮอาฮา เฮเอเฮ เฮไอไฮ เฮเอเฮ เฮอาฮาว เฮโอโฮ เฮอันฮัน เฮเอ็นเฮน เฮอังฮัง เฮเอิงเฮง เฮองฮง ต่อมาพยัญชนะ G T C นะครับ ไม่มีในกลุ่มที่หนึ่ง พยัญชนะที่นำหน้าด้วย R O E นะครับ ไม่มีเสียงนี้นะครับ เราก็จะผ่านไปพยัญชนะตัวต่อไป ตัว จือ จืออาจา จือเอเจ จือ เป็นสระอือ จือ จือไอใจ จือเอเจ จือเอาเจ้า จือโอโจ จืออันจัน จือเอ็นเจน จืออังจาง จือเอิงเจิง จือองจง ต่อไปพยัญชนะสื่อ ซือ ซืออาชา ซือเอเช ซือ ซือ เพราะว่าเป็นสระอือเหมือนกันนะครับ เป็นตัวของเขา ซือ ซือไอชาย ซือเอาเชา ซือโอโช ซืออันชัน ซือเอ็นเชน ซืออังชาง ซือเอิงเชิง ซือองชง ต่อไปพยัญชนะ สื่อ ซืออาซา ซือเอเซ ซือ ซือ เป็นตัวของเขาเองนะครับ ซือ ซือไอไซ ซือเอาเซา ซือโอโซ ซืออันซาน ซือเอ็นเซน ซืออังซาง ซือเอิงเซิง ซือองซง ถ้ายังไงไม่ทันนะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ฟังอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ต่อมานะครับ เป็นพยัญชนะตัว จือ ลิ้นแตะเพดานปากนะครับ จืออาจา จือเอเจ จือ จือไอใจ จือเอเจ จืออาเจา จือโอโจ จืออันจัน จือเอ็นเจน จืออังจาง จือเอิงเจิง จือองจง ต่อไปพยัญชนะตัว ชือ ชื่ออาชา ชื่อเอเช ชื่อ ชื่อไอชาย ชื่อเอาชาว ชื่อโอโซ ชื่ออันซัน ชื่อเอินเซิน ชื่ออังซัง ชื่อเอิงเซิง ชื่อองซง ต่อไปพยัญชนะตัวชื่อชื่อซอโซนะครับชื่ออาชาชื่อเอเช ชื่อ ชื่อ ชื่อไอชายชื่อเอเช ชื่อเอาชา ชื่อโอโซ ชื่ออันซัน ชื่อเอินเซิน ชื่ออังซัง ชื่อเอินเซิน ต่อไปนะครับ พยัญชนะรือ รือเอเร รือ รือเอาเรา รือโอโร รืออันรัน รือเอ็นเรน รืออังรัง รือเอิงรัง รือองรง อันนี้เป็นตัวรอนะครับ รือ เขาลิ้นแตะเพดานปากมันก็จะออกเป็นยอเหมือนยอยักษ์นะครับ ในตารางนี้นะครับเป็น ตัวรือตัวรือนั่นเองนะครับ ยังไงให้ลองทบทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ กลุ่มที่หนึ่งนะครับก็จะมีแค่นี้ที่ผันเสียงผสมพยัญชนะกับสระได้นะครับนอกนั้นไม่ได้ไม่มีนะครับในกลุ่มที่หนึ่งนี้ ยังไงถ้าไม่ทันให้ทบทวนดูนะครับ ตั้งแต่แรกเลยของคลิปนี้นะครับอีกรอบหนึ่งหรือว่าดาวน์โหลด ด้านล่างนะครับจะมีไฟล์ พี ดี เอฟ ให้ดูนะครับตามวิดีโอที่เราสื่อสอนไปนะครับจะได้ทบทวนแล้วก็ลองผันเสียงนะครับผสมพยัญชนะและก็สระให้ได้ถูกต้องนะครับแล้วก็ ให้ได้เข้าใจและจะได้ไปในสเต็ปต่อไปได้ถูกต้องครับแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า